กันอีกแล้วนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะครูเอสวัสดีค่ะคุณโนกค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องวัสดุจากธรรมชาติที่ทําให้เกิดสีเด็กๆรู้จักไหมคะครูเอรู้จักไหมคะค่ะก็รู้จักอยู่บ้างน,นะคะคุณนกเอ๊ะแลวัสดุธรรมชาติอะไรนะที่ทําให้เกิดสีบ้างเดี๋ยวเราจะไปหา ที่อยู่แถวแถวรอบบ้านตัวรอบร้านรอบบ้านเราเองกันนะคะเด็กๆดีคะคุณเอ๋งั้นเดี๋ยวเราจะไปหาวัสดุธรรมชาติที่ทําให้เกิดสีกันจากแถวบ้านของเราเองนะคะเด็กๆไปกันเลยค่ะตามคุณครูมานะคะตามมาเลยนะคะเด็กๆอ๋อเด็กๆคะวันนี้นะคะคุณนนกับคุณเอ๋นะคะเราจะไปหาวัสดุที่ทำให้เกิดสีกันจากธรรมชาติ เรามีวิทยากรตัวน้อยค่ะชื่ออะไรคะวิทยากรแนะนำตัวหน่อยครับชื่อะอะไรครับชื่อออนิวออนิวนะน้องอยู่อ,อสองนะคะเขาจะมาช่วยเหลือเราน้องจะพาไปดูสิ่งที่ทำให้เกิดสิีจากธรรมชาตินะคะไปเลยค่ะ อ่ไรสิเขาเรียกว่าต้นอะไรคะต้นอัญชันต้นอะไรนะพูดดังๆพี่ๆไม่ได้ยินเลยต้นอัญชันต้นอัญชันไหนหยิบดอกให้พี่หน่อยดีคะมันเป็นยังไงนะโชว์สิโชว์ให้พี่ดูหน่อยอัญชันมันจะมีสีอะไรคะมีสีอะไรคะนิ้วสีนะนิวบอกพี่สิคะสีม่วงสีม่วงแล้วมีสีอะไรอีกคะสีขาวขาเก่งมากเลยเนี่ยออนิวคิดว่ามันจะทำให้เกิดสีได้หรือเปล่าเนี่ย ได้ไหมครัได้เ,เด็กๆนะคะคิดว่าดอกอัญชันล,งลังเราจะเกิดสีได้ไหมคะมเดี๋ยวเราไปหากันแล้วเรามาเก็บดอกอัญชันไปทดลองกันนะคะเด็กๆอืมเดี๋ยวให้พี่น้องนิวช่วยกันเก็บ <ๆ S 1> นะคะ อื่นๆน,นะคะที่ทำให้เกิดสีจากธรรมชาติวันนั้นครูเอ,เ,อเอแเอบเห็นที่ไหนนะคะคุณครูเอกขับรถค่ะผ่านและคุณครูเอกก็เห็นว่าข้างทางเนี่ยค่ะมันมีปลูกอยู่ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราตามไปไปดูกันนะคะเ,อเ,อเด็กๆมันจะเป็นต้นอะไรนะหรืออะไรนะที่ทำให้เราเกิดสีที่ครูเอกแอบเห็นมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเด็กๆตามไปดูกันนะคะเด็กๆไปกันเลยค่ะอาเด็กๆจ้ะเรามาเด็กๆค่ะ มาถึงแล้วนะคะที่เกวเจรนี่ค่ะคุณครูมาถึงแล้วค่ะคุณครูมาแอบค่ะแอบเห็นแถวบ้านคุณครูเอ๋ค่ะแล้วคุณครูก็ขออนุญาตเจ้าของเขาแล้วค่ะนู่นค่ะคุณลุงอยู่ทางนู้นนะคะเห็นไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรนะที่มันทําให้เกิดสีนะคะไหนคะดูโอ้นี่ไงคะคุณนกเขาเรียกว่าขอย์ขออนุญาตขออนุญาตเขาแล้วนะคะ ว,ว้าวเด็กๆนี่ไงมันคืออะไรอะเ,เ,เห็นไหมคะมันะค,ะคือใครรู้จักเอ่ยมันคือดอกกระเจี๊ยบค่ะเอ๊ครูเอแล้วดอกกระเจี๊ยบมันจะทําให้เกิดสีอะไรนะเอาเด็กๆเ,เห็นสีอะไรคะเนี่ยช่วยกันตอบ่ลยเร็วเห็นสีอะไรคะเอ๊วันมันจะเป็นสีอะไรนะเดี๋ยวเราจะเก็บไปทดลองกันนะคะ มาหานี่ตามบริเวณบ้านนี่คือบริเวณบ้านของคุณครูเอ๋รสารักนะคะเราจะพาไปคุณครูคิดว่าอันนี้มันจะออกสีธรรมชาติได้อีกเหมือนกันนะคะเดี๋ยวคุณเอ๋จะพาคุณนกไปค่ะไปดูกันสิคะว่ามันคือต้นอะไรอ่าแล้วเด็กๆก็ลองดูสำรวจดูแถวบ้านตัวเองด้วยนะคะว่าเอ๊เรามีต้นไหนที่มันจะเกิดสีได้ด้วยนะคะคุณเอ๋ไปกันเลยค่ะ ได้ไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะตัดให้ดูนะคะ เรานะคะได้พาเด็กๆนะไปค้นหาวัสดุที่เป็นสีจากธรรมชาตินะคะรอบๆบ,บ้านของเรานะคะคุณนกค่ะเราคุณนกกับครูเอกก็เจอวัสดุธรรมชาติแ,ตแถวๆบ้านของคุณนกครูเอกนะคะได้มาทั้งหมดกี่อย่างนะคะเคะด็กนักหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่าง่ได้มาห้าอย่างมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะคุณเอกค่ะอ,อันดับแรกนะคะอันนี้เลยดีๆเห็นไหมคะ รู้จักไม่เอ่ยเดเร่รู้จักไม่เอ่ยมันคืออต้นใบยาวๆเลยใบยาวๆแบบนี้ลักษณะต้นเป็นอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะนี่ใบยาวๆอย่างนี้เลยเดเร่รู้จักไหมครับเขาเรียกว่าใบเตยค่ะเด็ก่รู้จักไหมคะคุณเอเรู้จักไหมคะใบเตยใบเตยมันก็จะมีกลิ่นหอมๆนะคะเอาไว้ทําประโยชน์ได้เยอะเลยค่ะเช่นต้มข้าวต้มทําอะไรทําขนมได้หมดเลยค่ะใช่ค่ะอย่างที่สองนะคะเอ๊ที่คุณนกคิดว่าจะเกิดสี อันนี้เลยค่ะใกล้ๆบ้านเราเลยอะไรคะเด็กๆอะไรคะครูเอ๋ถ่านค่ะคุณนกถ่านนะคะเอ๊ะมันจะเกิดสีได้ไหมนะเห็นไหมคะอันนี้ครูเอ๋ไปค้นหามาคิดว่าไม่จําเป็นว่าจะต้องเป็นแค่ดอกไม้นะคะคุณนกมันจะเป็นต้องเป็นพืชใช่ไหมคะใช่ค่ะใช่ค่ะต่อไปอะไรนะเด็กๆรู้จังไหมคะนี่เขาเรียกว่าเดี๋ยวครูจะหยิบให้ดูหน่อยนะค่วหยิบให้ดูหน่อยนะคะเอ๊ะมันเป็นแง่งๆเราก็ไม่รู้มันคืออะไรคืออะไรคะเด็กๆเห็นไหมคะ มันคือขมิ้นค่ะขมิ้นนั่นเองใช่แล้วค่ะต่อมาอันนี้เลยที่เราไปหากันมาข้างทางเลยค่ะคุณครูเอกจาได้นี่เราไปขอเป็นดอกเลยเห็นไหมคะเป็นดอกสีแดงๆเนี่ยเด็กๆรู้จักไหมนะคุณนุ๊กว่าเด็กๆบางคนต้องรู้จักแน่เลยเขาเรียกว่ากระเจี๊ยบค่ะอันนี้นะคะคุณกเขาเมื่ครูเอกสังเกตมันเขาไปทําน้ําดื่มได้ด้วยนะคะ นะคะ <Okay. S 2> ค่ะมันจะต้องเป็นสีหรือเปล่านะสุดท้ายเลยคุณนกกับคุณเอกคุณนกว่าดเด็กๆต้องรู้จักเนะื้อคุณเอกเนาะใช่งไหมคะเขาเรียกว่าที่โรงเรียนเรามีเยอะเลยที่เราพาเด็กไปดูแล้วก็เอาน้องออนิ้วใช่ไหมคะนกใช่ค่ะมีวิทยาก,กรตัวน้อยพาเราไปหามานะคะชื่อว่าดอกอัญชันค่ะดอกอัญชันค่ะเอ๊คุณเอกค่ะ แล้วมันจะเกิดสีได้ยังไงล่ะวิธีที่ทําให้เกิดสีมันมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวครูเอกพอจะรู้ไหมคะเดี๋ยวครูเอกจะลองนึกดูเอ๊ะเ,เ,เด็กๆช่วย,วยคหน่อยนะคะช่วยคุณครูคิดหน่อยนะคะว่าเอ๊ะอะไรนะที่ทําให้เราเกิดที่จะทําให้วัสดุเหล่านี้เกิดสีขึ้นมาเราจะใช้วิธีการใดคะ่ะวิธีการไหนดีคะครูเอกครูเอกว่าน่าจะเป็นสับค่ะสับใช่ไหมคะค่ะเอ๊ คุณนกเคยเห็นนะคะเขาเอาอย่างดอกอัญชันเนี้ยคะ่ะเขาเอาไปทําเป็นน้ำด้วยเอย๊หรือว่าเขาต้องเอาไปใส่กับน้ําร้อนคะอืมกน็น่าคิดดีคะ่ะเหรือว่าเราลองมาทํากันดูไหมคะหรือว่าอีกวิธีหนึ่งคะคุณเอ๋หรือว่าเราต้องเอาไปตำอืมก็น่า<ำ>จะได้ค่ะคุณนกคุณนกคิดได้สามวิธีแล้วเด็กๆคิดได้กี่วิธีคะแต่คุณเอ๋ว่ามีอีกอย่างนะคะคุณนกไม่ต้องทําใส่น้ําขนาดนั้นก็ได้อาจจะมา เอามาขยี้ก็ได้ค่ะนกอ๋อเอามาแบบฝนๆนะค่ะระบายเลยใช่ไหมครับเด็กใช่ค่ะเด็กๆคิดวิธีไหนได้มากกว่าที่แตกต่างกับของคุณครูเด็กๆลองทําแล้วถ่ายวิดีโอส่งมาให้คุณคุณเอกหรือคุณเล็กดูด้วยนะคะนะคะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยนะคะที่เราคิดหาวิธีกันหลายๆวิธีนะคะว่าเราจะเลือกวิธีไหนที่จะทําให้เกิดสีคุณค่ะคุณเอกคิดว่านะคะน่าจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยกับเด็กๆที่สุดนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะมาเป็นวิธีการขูดสีเอาขายีเอาค่ะทย้ยก็คือการเอาวัสดุธรรมชาติเนี่ยมาทาเลยค่ะ,คะมันปลอดภัยที่สุดสำหรับเด็กๆแล้วก็ไม่ต้องหาวัสดุอุปกรณ์อะไรให้ยุ่งยากเลยนะคะเด็กๆเ,เดี๋ยวเรามาทดลองเลย ระบายสีจากวัสดุธรรมชาติที่เราหามาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวัสดุธรรมชาติที่เราหามาเนี่ยมันได้สีอะไรบ้างนะคะเด็กเอันแรกเลยค่ะอะไรนะคะอันแรกคืออะไรคะดอกอัญชันค่ะคุโอนอ่าดอกอัญชันอันนี้ใช่ไหมคะคุ้ใช่ค่ะนี่ดอกอัญชันนี่ใช่ไหมคะใช่ค่ะนี่เรามาดูกันนะคะดอกอัญชันได้สีอะไรคะเด็กเเด็กๆเห็นเป็นสีอะไรคะสีสีอะไรคะน้ำเงินค่ะใช่ค่ะได้สีน้ำเงินนะคะ อันที่สองที่เราทดลองนะคะก็คืออะไรคะวัสดุดธรรมชาติอะไรคะดอกอะไรคะลูกกระเจีย๊ยบค่ะดอกกระเจี๊ยบเมื่อกี้พีุ่เอดทดลองได้สีอะไรคะเด็เดที่เราได้ดูกันสีออกสีแดงค่ะเราได้ <ใน S 1> สีแด,แดงนะคะ,ะ,คะต่อไปวัสดุที่สามคืออะไรคะอะไรคะที่รุเอดให้ดูเมื่อกี้นี้ขมิขม้นค่ะคุณโนอ่าขมิ้นค่ะเมื่อกี้ที่เราทดลองกันคือ ขมิ้นได้สีอะไรคะเดๆสีเหลืองค่ะคุณโอ๊สีเหลืองนะคะต่อไปวัสดตุต่อไปคืออะไรคะที่คุณครูไปหามาอะไรคะถ่านค่ะแล้วที่กุเอชทดลองไปเมื่อกี้นี้ถ่านได้สีอะไรคะสีดำค่ะคุณโนอ่าสุดท้ายก็คืออะไรคะวัสดุที่ที่เราหามาใบาเตยค่ะคุณโน๊อ่าใบเตยนะคะ แล,แล้วที่คอครูเอระบายบปายุ๊บไปเตยได้สีอะไรคะเด็กๆสีเขียวค่ะคุณลุงได้สีเขียวเห็นไหมคะนี่คือวิธีที่เราทําให้เกิดสีที่ง่ายที่สุดสําหรับเด็กๆและปลอดและปลอดภัยที่สุดใช่ไหมคะครูเอ๋ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเด็กๆมีวิธีอื่นที่ทําให้เกิดสีมากมากกว่านี้นะคะ เช่นอะไรคะเด็กๆลองไปคิดมานะที่แตกต่างกับเด็กๆนะที่แตกต่างจากที่คุณครูคิดนะคะค่ะเด็กๆลองทาลองทดลองมานะคะแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอวิธีการทดลองส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะเด็กๆค่ะและเดี๋ยวเราก็จะมีใบางานใช่ไหมคะให้เด็กๆทาอ๋อครูเอลืมอีกอย่างหนึ่งค่ะเกิดวัสดุแถวบ้านเด็กๆนะคะเผื่อมีไม่ไม่เหมือนของคุณครูแต่ก็เกิดสีได้เหมือนกัน เด็กมีวัสดุที่แตกต่างจากของคุณครูเด็กๆก็สามารถนํามาทดลองได้นะคะไม่จําเป็นจะต้องเหมือนคุณครูใช่ไหมคะครูเอ๋ใช่ค่ะเราสามารถคิดได้หลากหลายสร้างสรรค์แล้วก็สิ่งที่เด็กๆมีเองโดยที่ไม่ต้องไปหาซื้อมานะคะค้นหาเอาเราจะทดลองและค้นหารอบๆบ,บ้านของตัวเองใช้สิ่งที่มีอยู่นะคะอันไหนที่เด็กๆคิดว่าเกิดสีได้เด็กๆสามารถนํามาทําให้คุณครูดูได้เลยนะคะ <S <S นะคะ,ะ,ค,ะครูเอ๋ว่าใบางานนี้เด็กๆต้องทําอะไรนะคะค่ะ ใบงานอันนี้นะคะให้เด็กๆนำวัสดุธรรมชาติที่เด็กได้มานะคะมาระบายในช่องวงกลมนะคะหลังจากนั้นก็เขียนชื่อวัสดุที่เด็กนำมาระบายลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเมื่อเด็กระบายได้สีอะไรก็ตามให้เด็กเขียนชื่อสีลงไปในช่องสุดท้ายนะคะถ้าทำใบงานเสร็จแล้วเด็กก็ถ่ายรูปส่งงานมาให้คุณครูทางไลน์ด้วยนะคะแล้วอย่าลืมนะคะ วิดีโอการทดลองที่ทให้เกิดสีโดยวิธีที่แตกต่างจากที่คุณครูคิดนะค่ะเช่นการทำก็ได้ผสมสีจากน้ําร้อนก็ได้นะคะหรือหรืออะไรคะคุณนกเออหรือจะมีวิธีอื่นอีกแล้วให้เด็กๆคิดเองนะคะแล้วอย่าลืมถ้าเด็กๆได,ด้ทดลองแล้วก็ถ่ายวิดีโอส่งวิธีการทดลองส่งกลับมาให้คุณเอกคุณนกดูด้วยนะคะแต่อย่าลืมนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เด็กๆทําต้องอยู่ในความดูแลของท่าน ผู้ปกครองนะคะเพื่อความปลอดภัยของวิกเด็กนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณนกกับคูเอ๋ก็ขอให้เด็กดูแลรักษาสุขภาพให้นี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิป,ลปต่อไป,อไปนะคะ,ะ,คะว่าจะเป็นอะไรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ